คุณก็คราฟได้เดี๋ยวผมตบหัวทิ่มเลย
ก็ผมบอกคราฟได้นี่
เอาแล้วคุณจะให้ผมคราฟทำขี้เลยวะคราฟให้ผมเลย5 แก้ว
ไม่
มันคราฟไงอ่ะ
ก็บอกใช้ทรายทั้ง3ก้อนแล้วก็เอามาเรียงก็ได้แล้ว ผมก็บอกไงว่าเอาไปแลกก่อนเพราะมันของดีไง
ทำไม
อะไรงงอะไร
ถึงอยาก
เอา
แต่เมื่อก่อนอะที่ว่าเราชอบลงคลิปอะแล้วเราลงหมดที่ว่ามันต้องกินน้ำด้วยทำไมเราไม่ขาวอะครับง่ายขนาดนี้
ผมไม่รู้เองนี่ผมก็รู้ตั้งนานแล้วนี่เขาเนี่ยที่ผมนี่ไง
ทำไม
ผมชอบบอกครับ
คุณไม่ขาววะ
ก่อนนะในเมื่อคุณไม่รู้คุณก็ไม่รู้นี่
เฮ้ยคุณไม่ยอมขาบขวดน้ำว่าเป็นไร
อะไรคุณไม่รู้เองไง
แล้วใครเอาไอ้พวกนี้มาวางไหนวะ เว้ยทำไร
ไว้หน่อย คุณมีไม้เปล่า
ไม้อะไรหรอ
มุงมัม
แล้วไปกล่องผมอีกแล้วข้างบนละมั้ง ข้างบนมั้ง
โอเค
เอานิดเดียวพอ
เอาแลกกับเนื้อก็ได้ นี่เนื้อเลยนะเนี่ย
ไอ้เนื้อไอผีที่แล้ว
เนื้อช่ำๆ
เนื้อจากไอผีที่แล้ว
โอ้ยอย่างน้อยมันก็สุกนะ
เดี๋ยวมันก็เนื้อมันก็เหม็นคาวแล้ว
เนื้ออะไรวะเหม็นคาว
เนื้อ
เนื้อไหนไม่เหม็นคาวหรอก
วันไหนอยู่ห้องครัวผมจะได้ อะไรกูบ้าแล้วคุณ
โอ้ยจะตายแล้ว อะไรเนี่ยทำไมเราตีกันเอง
เป็นบ้าเลย
ทำไมเราตีกันเองตลอดเลยอะใส่เพลงกันเผื่อจะดวงดีขึ้น
ใส่เพลงหน่อยได้มีอารมณ์ดี
เออ ในนั้นเราก็มีเพลงกันนะเพลงยาว
แต่ผมร้องเป็นระบบอันนี้โรตีเดี๋ยวผมร้องฟัง
ควบคุมสติเรา โอ้ย เอาไปได้ว่ะขอยาพาราหน่อย ทุกคน ผมขอบอกอย่างว่า เบาเสียงซะไม่งั้นแก้วหูคุณจะแตก
เอาอีก เลลี่
ไม่เอาคุณตรงไหน
เลลี่เกล เลลี่เก เลลี่เกเจเจเจ เจเจเจ เจ
เข้าไปทำอะไรแล้วเปล่าวะมันเป็นอย่างนั้นวะ
เฮ้ย
เนี่ยโคตรคุ้ม3อันได้โห
เอามาเลย
ผมรวยผมรวยผมรวย
รวยบ้านคุณแก
ข้ารวยแล้ว เรียกผมมามหาเศรษฐีซะ
คุณบ้า อ่ะมีแค่9 แก้วไม่ได้รวย
ผมเพิ่งคราฟได้แค่2รอบเองนะ2รอบได้6แก้วได้9แก้วเอง
พวกน้อย
คราฟแป๊บเดียวก็ได้แล้ว
น้อยอ่ะน้อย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 
เอาของเก็บก่อนนะครับเนื่องจากว่า เราบรรรวยนะครับคนรวย เรารวยแล้วเละแต่ไม่มี MC คนไหนให้แลกเลยว่ะ
โง่
เออ อันนี้ แล้วก็น่าจะได้เยอะอยู่พอสมควร เอ้ย อะไรเนี่ย ผมรู้เขาค้าเป็น เราไปใส่ใจเขาดีกว่า
ขอไม่ได้ไม่ได้เลย ขาเป็นแล้วตอนเนี้ย
อะไรวะ มาอาด
นี่ ก็มีกระจกเดี๋ยวมันขึ้นมาเองอะ
มา
ได้ไงหกแก้ว
เขามาใช้สูตรลับผม สูตรลับโตครับให้ โอ้ย อยู่ไหนวะ อยู่ไหน ขาดทุนแล้วหนีหรือไง
มันว้าไปนานแล้ว
จริงเหรอ
เออ
เอ้า
สมน้ำหน้า
เฮ้ย ขาดทุนแล้วหนีเนี่ย มันบิดผม
สมหน้า
ผมโดนบิด
ดีเลยผมจะไปค้าของต่อ
เอ้า แล้วอุตส่าห์ รวมของมา ไอ้นี
สม่น้ำหน้า ดีเลย
อ้าวอ๋อมันบิดผม
โอ้ยเดี๋ยวตัวใหม่ก็มาเนี่ย
คุณเครียดตัวใหม่มันจะขายอีกเหมือนเดิมเหรอ
เออมันต้องขาย
ผมไม่น่าขายแล้วมัน
ขาย
น่าจะรู้เลยว่ามันขาดทุนขนาดนี้
ขาย
ขาดทุนยับเลยอ่ะ
สมหน้า
อะไรอ่ะ ผมอุตส่าห์จะรวยโดนคุมก็เหนื่อยเฉยเลย
อะไรผมไม่ได้บูลลี่นะ
ไม่ จนแล้วอ่ะ คอยจน แถมขาดทุนด้วย
ไปเก็บน้ำกินดีกว่า
โอ้โห
โอ้ยฝนตกเหมือนกับคนแถวนี้เลย
โอ้โห โอ้โห บูลีหนักจังเลยอ่ะ พี่ไปทำพี่จิตใจทำด้วยอะไรเนี่ย
โอ้ยกินน้ำดีกว่าแถว
จิตใจพี่ทำด้วยอะไร
สดชื่นนะ จะได้ไม่ต้อง